กระแสโซเชียลกำลังเดือดทั่วทั้งเอเชียและลามไปถึงฝั่งยุโรป เมื่อคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ และทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากถึงกับอึ้งจนต้องแชร์ต่อกันเป็นวงกว้าง เพราะในคลิปนั้นไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดาแต่เป็นช่วงเวลาที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถความคิดสร้างสรรค์และพลังของผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมจากทั่วโลกได้แบบไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำในจังหวะการทำงานเป็นทีมหรือเทคนิคที่ดูเกินกว่าที่คนทั่วไปจะทำได้ทำให้หลายคอมเมนต์จากชาวต่างชาติออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า 5 ไม่ดูถือว่าพลาดแรงมาก จุดเริ่มต้นของคลิปนี้อาจไม่ได้มีความตั้งใจให้กลายเป็น viral ขนาดนี้ แต่ด้วยความเหนือความคาดหมาย ทั้งด้านภาพบรรยากาศและสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผู้คนต่างเข้าไปวิเคราะห์ชมซ้ำและแชร์ต่อแบบไม่หยุดชาวต่างชาติหลายคนถึงกับแปลภาษาเพื่อทำซับไตเติลประกอบเอง เพื่อให้คนในประเทศตัวเองเข้าใจว่าทำไมคลิปนี้ถึงได้รับความสนใจสูงขนาดนี้บางช่อง YouTube ต่างประเทศถึงกับนำไปทำ reaction วิเคราะห์แบบเฟรมต่อเฟรม และชื่นชมว่าการกระทำในคลิปนี้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ความสามัคคี และความคิดสร้างสรรค์ระที่คนเอเชียมีอยู่ในตัวโดยไม่รู้ตัวหลายคนบอกว่าคลิปนี้เป็นสิ่งที่อยากเห็นจากประเทศในอาเซียนมากขึ้น เพราะมันเต็มไปด้วยเสน่ห์ความจริงใจ และความตั้งใจที่คนดูสัมผัสได้ทันที โดยไม่ต้องอธิบายมากมาย นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากต่างชาติที่บอกว่านี่เป็นหนึ่งในคลิปที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความ viral ไม่ได้ขึ้นกับความหรูหราแต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่คลิปนั้นสามารถส่งไปถึงผู้ชมได้ ซึ่งครั้งนี้ก็ทำได้เหนือความคาดหมายจริงๆ ชาวต่างชาติ ถึงกับตั้งกระทู้ถกเถียงกันว่าคลิปนี้เป็นการแสดงการฝึกซ้อม หรือเป็นเหตุการณ์ จริงที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะแต่ละวินาทีเต็มไปด้วยสิ่งที่คาดไม่ถึงแบบต่อเนื่องทำให้คนดูแทบไม่กระพริบตาขณะเดียวกันชาวไทยจำนวนมากก็เข้ามาภูมิใจที่เห็นต่างชาติ ประทับใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะหลายครั้งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนไทย หรือคนอาเซียนอยู่แล้ว แต่ไม่เคยโดนจับมาเล่าในมุมที่ทั่วโลกเข้าถึงได้แบบนี้ความรู้สึกที่ต่างชาติพูดถึงเป็นสิ่งที่ผู้คนในภูมิภาคนี้คุ้นเคย แต่เมื่อมองผ่านสายตาของชาวต่างชาติกลับยิ่งทำให้เห็นว่ามีหลายอย่างที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่ต้องปรุงแต่งก็สามารถสอน หางความประทับใจได้ผู้ชมจำนวนมากเรียกร้องให้มีการติดตามต่อว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้จะมีภาค 2 หรือไม่หรือเจ้าของคลิปจะออกมาเล่าเบื้องหลังเพิ่มเติม เพราะหลายคนอยากรู้ว่ากว่าจะได้ช็อตแบบนั้น ต้องเตรียมตัวอย่างไร หรือมันเกิดขึ้นแบบสดๆจริงๆ โดยไม่มีการเตรียมการเลยที่สำคัญคลิปนี้กลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นว่าโลกออนไลน์ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งโปรดักชันใหญ่โตแต่ความสมจริงความเป็นธรรมชาติ และความสามารถที่เกิดขึ้นจากคนธรรมดานี่แหละ ที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ทั่วโลก จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาติจำนวนมากถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะมันเต็มไปด้วยพลังความพิเศษ และเสน่ห์ที่ดูครั้งแรกก็เข้าใจได้ทันทีว่าทำไมถึงดังไปทั่วโลกในเวลาอันสั้น